บินไปอเมริกาแล้ว แอฟ ทักษอรเก็บของแบบด่วน เดินทางไปอเมริกาแล้ว พร้อมกับน้องปีใหม่ ภาพหวานมากนนกุล มาส่งถึงสนามบิน นางเอกสาวสุดฮอตแอฟ ทักษอรคิวงานแน่นทำงานแบบฉ่ำๆ จนเรียนว่าวินาทีสุดท้ายก่อน จะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมกับลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ ซึ่งแม่แอฟได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า ไม่ได้ไปอเมริกานานแล้ว และครั้งนี้ในรอบ สี่ ปีและการเดินทางครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะหัวใจของแอฟ ทักษอรมีใครบางคนรออยู่เมืองไทย มีคนตื่นเต้นมากค่ะไม่ได้กลับไปอเมริกาเลยตั้งแต่โควิด ส่วนแอฟทำงานจนวันสุดท้ายแพ็คแบบด่วนๆเหมือนเคย และลูกสาวบอกให้ลงเครดิตด้วยว่าลูกสาวถ่ายรูปให้ค่ะ อย่างที่บอกว่าการเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้ของแอฟ ทักษอรบอกเลยว่าหวานละมุนมากๆ เพราะมีแฟนหนุ่มนนกุลยืนโบกมือส่งถึงเกตทางเข้าเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าความคิดถึงของนนกุลนั้นน่าจะทำงานหนักขนาดไหน หรือไม่แน่อาจจะมีภาพนนกุลเช็คอินอเมริกาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็เป็นได้